สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีคุณยายเล็กค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามแนวทางกับคุณยายเล็ก
สวัสดีค่ะ
ได้ยินว่าคุณยายนี่ฝันกลางเว็นเลยเด้แม่นบ่คุณยาย
แม่นอยู่ค่ะ
อืมฝันจั่งใดคุณยายเว้าให้ฟังแหน่
ฝันนอนอยู่ฝันว่าได้กินข้าวกันกุ้งขัว
ฝันว่าได้กินข้าวกับกุ้ง
ค่ะ
กุ้งน้อยเฮานี่บ่คุณยายคั่วกุ้งนี่บ่
โตโตใหญ่โตเป็นก้อยกุ้ง้
โอ กุ้งใหญ่บาดนี้จั่งใดต่อคุณยาย
ฝันน่ะได้กินกุ้งแล้วก็ก็ก็หูเมื่อเพิ่นนี่เว้าดังก็เลยหูเมื่อ
โอ้ฝันว่าได้กินคั่วกุ้งแล้วก็รู้เมื่อเลย
อืม
กินอยู่ไสนี่คุณยาย
กินอยู่นี่แหละนอนนี่
กินอยู่เรือนหลังนี้ล่ะ
อืม
คือฝันสั้นแท้คุณยาย บาดนี้ได้หยิบกุ้งใส่ปากอยู่บ่ได้กินแบบแซ่บอยู่บ่
เออได้กินอยู่กุ้งอะ
โอ้กินกับผู้ใด
กินผู้เดียว
กินผู้เดียวผู้ใดล่ะเอามาให้บาด
เจ้าของไปงมเองเจ้าของไปหาเอง
โอ้ เจ้าของไปหาเองหือ
อืม
ไปหาอยู่ไสล่ะคุณยาย
แต่ไปงมอยู่ไสล่ะงมกุ้ง
อยู่อยู่อยู่ไปงมกุ้งอยู่หนองมันพู้นบ่หรืออยู่ไส
อืม อยู่หนองนั่นล่ะ
ไปผู้เดียวพายคุพายกะตาไปนี่บ่ผู้เดียวเลย
เออ แล้วก็มาขัวนี่แหละ
โอ้ตอนไปนั่นมีผู้ไปนำบ่
บ่ไปผู้เดียว
ไปงมนี่ใช้ใช้การงมแบบมีสวิงบ่คุณยาย
บ่บ่มีเอามือ
เอาเอามือจับ โอ๊ยเอามือจับเอาเลย
อืม
จับกุ้งขึ้นมาอยู่บ่บาดนี้ตอนงมน่ะจับจับจับจักมือจับกุ้ง
จับสองมือ
จับสองมือเลย
อืม
โอ้จับใส่กะตาใส่คุบ่คุณยายหรือเป็นแนวใดจับกุ้งน่ะ
จับกุ้งใส่ของ
โอ้จับใส่ข้อง
อืม
โอ้คุณยายว่าจับกุ้งใส่ข้องค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่สิได้กินคั่วกุ้งนี่ก็ได้ไปหากุ้งก่อน ไปงมอยู่ มันเป็นห้วยเป็นร่องหรือเป็นหนองสระคุณยายพอสิจำได้บ่
มันเป็นหนองแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสนะ
มันเป็นหนองแต่ว่าจักเป็นหนองอยู่หม้องใดล่ะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ไปงมไปจับเอาอยู่ก็ได้จับเอาใส่มือสองมืออยู่ก็เอาใส่ข้อง
อืม
บาดนี้ตอนเอาใส่ข้องได้นับบ่ว่าจักโตหลายโตบ่หรือบ่รู้เลย
บ่ฮู้นะมีแต่เอาใส่โหลด
โอ้จับใส่จับใส่
อืม
ประมาณว่าหลายโตบ่คุณยาย
หลายอยู่
อืมบาดนี้งมแล้วแล้วก็ขึ้นมาเรือน
อืมมะขัว
มาคั่วค
อืม
ั่วคั่วบาดนี้คั่วแล้วก็นั่งกินผู้เดียวเลย
นั่งนั่งกินผู้เดียวบ่ได้มีไผกินนำ
บ่ได้มีไผกินบ่เอิ้นไผกินนำล่ะบ่มีไผว่าติ
<laughs> กินผู้เดียว
มีแต่เจ้าของผู้เดียว กินอยู่บ้านหลังนี้ล่ะ
ขัวกุ้งอ่ะขัวกุ้งเหลืองอุ้ยหุยอยู่
โอ้ ถือว่าตัวใหญ่เดะคุณยายคันว่าตัวเท่อตัวเท่อก้อยพี้บ่คุณยาย
อืม อืม
เท่อนิ้วก้อยหรือใหญ่กว่านิ้วก้อย
เท่านิ้วก้อยนี่แหละ
โอ้กุ้งตัวเท่อนิ้วก้อยสิเป็นกุ้งใหญ่ก็บ่แม่นเนาะคุณยายเนาะกุ้งน้อยเรานี่ล่ะแต่ว่ามันหั้นตัวใหญ่
อืม อืม
เป็นเท่อนิ้วก้อยงมมาได้แล้วก็มาคั่วกิน ติดแก๊สคั่วกินเลยหรือดังไฟอยู่บ่
อืม บ่ได้ล้างครัวแก๊สนี่แหละ
บ่ได้ดังคั่วแก๊สเลย โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยาย คุณยายหยังเกาะคุณยาย คุณยายชื่อหยังเกาะ
อืม ซื้อเลข
โอ้คุณยายเล็กค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นฝันว่าได้กินคั่วกุ้งว่าซั่นแต่ว่าก็ก่อนสิได้กินก็ได้ไปหาอยู่
อืม
หาก็หมานเติบแล้วเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จับใส่ของจับใส่ของบาดนี้คุณยายสิตีเป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมจั่งใดล่ะคุณยาย แต่เก่านี่กุ้งมันก็เก่าแล้วล่ะ แต่ว่าคุณยายสิตีเป็นตัวใดคุณยาย
กินมันก็สิแปดจนว่าปลาก็แปด
โอ้ โอ้กินก็แปด
อืม
กุ้งก็เก้า
อืม
โอ้เลขสองตัวแปดเก้าบ่คุณยายแปดเก้า
ก็เจ้าของก็สิซื้อคือกันนะ
โอ้ แปดเก้าเก้าแปดเนาะคุณยายเนาะสามตัวมีบ่คุณยาย
อืม อืมอืม บ่
เอาสองตัวนี่ล่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคุณยายเล็กเพิ่นว่าเอาสองตัวนี่ล่ะว่าซั่นได้กินกุ้งได้เอากุ้งใส่ปาก ปากก็เป็นแปดกุ้งก็เป็นเก้ากินบัดนี้ก็หูเมื่อเลย เอามาคั่วกินอยู่เรือนหลังนี่ล่ะ
อืมหลังนี่แหละ
โอ้ บ้านเลขที่เท่าใดคุณยาย
สามห้า
สามห้าค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของคุณยายเล็กสามห้าเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้พิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณยายเล็กค่ะ ที่เพิ่นฝันว่าได้ไปงุมกุ้งก่อนเด้ท่านผู้ชมก่อนที่สิมาคั่วนี่เนาะค่ะเนาะก็ได้กินกุ้งปลากระแปดกุ้งกะเก้าเนาะคุณยายสองตัวเน้นๆเนาะค่ะเนาะคุณยายอายุเท่าใดคุณยาย
อืม เอา แปดสิบเอ็ด
โอ้อายุของคุณยายเล็กนี่แปดสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากลองเอาเลขอายุของคุณยายไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งก็ได้เนาะคุณยายเนาะฝันว่าได้กินกุ้งนี่หมานเด้ไปงุมเองก็ได้พร้อมแล้วก็เอามาคั่วกินเซยเลย
ค่ะ อืม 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 อืม
กินผู้เดียวเลย
อืม
อืมค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของคุณยายในท้ายคลิปกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายเล็กเนาะค่ะเนาะแปดเก้าเก้าแปด สามห้านี่เป็นบ้านเลขที่เด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นบ้านเลขที่ของคุณยายเนาะค่ะเนาะแปดสิบเอ็ดปีนี่เป็นอายุค่ะของคุณยายค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ที่ คุณยายเพิ่นฝันว่าได้กินขัวกุ้งนี่ ก่อนที่เพิ่นสิได้กินขัวกุ้งนี่เพิ่นไปหางุมเอาเด้ค่ะท่านผู้ชม ไปหางุมก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปงุมจักอยู่ห้วยหนองคลองบึงอยู่ไสล่ะคุณยายเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่รู้คือกันว่าหม้องที่เพิ่นไปงุมนั่นเป็นหม้องใดอยู่ไสเนาะค่ะ ก็ งุมก็ได้กุ้งค่ะ ได้กุ้งหลายโตคุณยายเพิ่นว่าจักจักโตก็บ่ได้นับคือกัน งุมแล้วก็เอามือจับงุมงุมไปงุมมาก็จับใส่ของค่ะ จับใส่ของ บาดนี้ก็เอามาคั่วเอามาฮอดเรือนก็มาคั่วติดแก๊สคั่วคุณยายเพิ่นว่าคั่วจนเหลืองอุ่ยหุ่ยคั่วแล้วก็เอาใส่จานมานั่งกิน นั่งกินจับใส่ปากเพิ่นว่าก็เลยตีเป็นตัวเลขปากนี่ก็เป็นแปด กุ้งนี่ก็เป็นเก้าคุณยายเพิ่นว่าเอาเป็นว่าเอาตัวเลขนี่ไปแปดเก้าเก้าแปดคุณยายเพิ่นว่าบ้านเลขที่นี่ก็คือสามห้าเด้อค่ะ อายุของคุณยายแปดสิบเอ็ดปีค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณยายเล็กค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม รับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อจนจบเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอฝากช่องเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปดีๆเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขหรือว่าความฝันอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาให้ท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคดีกับตัวเลขของคุณยายเล็กเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้กินขัวกุ้งค่ะ ตัวเลขที่คุณยายตีให้ก็คือ แปดเก้าเก้าแปด บ้านเลขที่ สามสิบห้า อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ